สวัสดีครับทุกคน FC Mobile เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูอีเวนต์ตัวล่าสุดนะครับสำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ก็คือ TOTY นะครับ 2025 นะครับ ตรงนี้เซิร์ฟญี่ปุ่นก็เปิด ให้เล่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูครับ ก็คืออัปเดตตัวเกมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้ามาที่อีเวนต์เลยครับ TOTY 2025 นะครับ กดคลิกเข้ามาครับ เดี๋ยวเรามาดู chapter ที่ 1 เลยนะครับผม chapter แรกนะครับ มาดูด้านขวามือตรงนี้นะครับ ก็ ตรงเมนูแรกนะครับ จะเป็นเส้นทางไปสู่ chapter ที่ 2 นะครับ ตรงนี้แอดข้ามไปก่อนนะครับ ก็มาดูเมนูที่ 2 นะครับ เมนูที่ 2 นี้จะเป็น ภารกิจรายวันนะครับทำให้ครบนะครับ ผมเพื่อจะได้รับของรางวัลนะครับ เป็นเหรียญ FC นั่นเองนะครับผม ส่วนเมนูต่อมานะครับ มาดูเมนูที่ 3 นะครับ เมนูที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นการ เอาแลกเปลี่ยนนักเตะครับ เป็นตัวนักเตะที่เอาไปแลกนะครับ ก็คือจะเป็น TOTY 25 นะครับ OVR ตั้งแต่ 126 ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเอามาแลกนะครับ ตัวผู้เล่นนะครับ ตรงนี้มา Exchange นะครับ ก็จะเป็น สูงสุดนะครับที่ OVR 134 นะครับผม ต่ำสุดก็จะเป็น 120 นะครับ ตรงนี้ก็จะได้จำนวนทั้งหมด 30 ครั้งด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Exchange นะครับ มาเมนูต่อมานะครับ เมนูต่อมา นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของตะกร้านั่นเองนะครับ ตะกร้าก็ให้ทำการดูที่เมนูของ TOTY 25 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเก็บโทเค็นนะครับ อันนี้ก็จะ refresh ทุกวันนะครับ เก็บโทเค็นไว้นะครับ เพื่อสะสมไว้แล้วก็มาแลก ทางด้านขวามือครับ ก็จะมีใช้ตั้งแต่ 1 ตั๋ว ถึง 3 ตั๋วนะครับสำหรับเบอร์ลิงแฮมนะครับ ตรงนี้ก็จะมี OVR นะครับ 128 นะครับถึง 159 นะครับ ก็คือใช้ตั๋วตามลำดับไปนะครับ 1 ตั๋วก็จะเป็น OVR 128 นะครับ 2 ตั๋วนะครับ ก็จะใช้ 138 นะครับ แล้วก็ 3 ตั๋วนะครับ ก็จะเป็น 159 นะครับ อย่างซากะนะครับ ก็จะใช้สูงสุดที่ 6 ตั๋วนะครับ ก็จะเป็น OVR สูงสุดที่ 142 ครับสำหรับซากะนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งตัวผู้เล่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโคเบิลนะครับโคเบิลก็จะใช้ 6 ตั๋วเช่นกันครับ อยู่ที่ 142 นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวผู้เล่นนะครับ ก็จะเป็น LW นะครับ LW ตัวนี้ก็จะใช้อยู่ที่ 6 ตั๋วเช่นกันนะครับ มาดูเมนู ตัวต่อมาครับ ด้านขวามือครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นเมนู ไปสู่เส้นทางของ chapter ที่ 3 นะครับเป็นแล้วก็เมนูตัวต่อมาด้านขวามือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยังไม่เปิดนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู chapter ที่ 2 กันครับ Chapter ที่2นะครับ มาดูครับตรงนี้จะมีให้ทำ3ภารกิจด้วยกันนะครับ ก็คือ เก็บ โทเค็นนะครับ TOTY นะครับ ตรงนี้ เก็บสะสมไว้นะครับผมทั้ง3ภารกิจนะครับทำทุกวันนะครับผมแล้วก็ จะมา ใช้ตรงนี้ครับด้านขวามือครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการ ใช้โทเค็นนะครับ ก็คือ200ด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการสุ่มนักเตะนะครับ OVR 126 ถึง 134 นั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีทั้งเดวันดอสกี้นะครับ กับ ด้านขวามือก็จะเป็นลูเบนดิอาสนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนที่1ครั้งนะครับ ถ้าเป็นเล่นที่2ครั้งนะครับ เล่นที่2ครั้งตัวนี้ก็จะใช้ตั๋ว200เช่นกันครับ3ครั้งนะครับ ก็คือยาวมาทั้งหมด15ครั้งด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็มาแลกรับตัวผู้เล่นนะครับ ตามลำดับไปนะครับผม แล้วก็มาดูเมนูทางด้านขวามือครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะใช้โทเค็นนะครับ TOTY นะครับจำนวน 400 ด้วยกันนะครับ ในการสุ่มครับตรงนี้ก็จะมีผู้เล่น126 นะครับถึง 134 นะครับ ตรงนี้ก็จะหมดอายุใน 56 วันนะครับ แล้วก็เมนูสุดท้ายนะครับด้านขวามือสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการสุ่มอีก1เมนูนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้โทเค็นจำนวน 600 ด้วยกันนะครับ ก็คือจะสูงที่สุดนะครับผม แล้วก็จะสุ่มโดย ตัวผู้เล่นนะครับ ได้ตัวผู้เล่นก็คือ OVR 127 นะครับ ถึง 134 นะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นเมนูสุดท้ายนะครับของการ chapter ที่2นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู chapter ที่3นะครับ สุดท้ายนะครับ สำหรับ chapter ที่3นะครับ ตรงนี้นะครับด้านขวามือนะครับ ก็จะแบ่งด้วยกันนะครับในการเล่นนะครับ อันนี้จะเป็นเล่นรายวันนะครับ ก็คือ เก็บทุกวันนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ easy นะครับ ก็คืออย่างง่ายสุดนะครับ แล้วก็อันกลางก็จะเป็นตัว hard นะครับ ตอนนี้เป็นความยากระดับกลางนะครับ จะมีให้เล่นทั้งหมด2ด่านด้วยกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็น crazy นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยากสุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เจอบอทนะครับ5ดาวนะครับผม ตรงนี้ก็จะได้นะครับเป็นโทเค็นตัวนี้ครับ TOTY นะครับเป็นรูปลูกศรขึ้นนะครับจำนวน 120 นะครับคูณ 120 นะครับผม แล้วก็ส่วน hard นะครับ จะรับ โทเค็นนะครับ 60 นะครับ กับอันแรกก็จะเป็น 60 ก็คือ 120 เช่นกันครับ แต่จะเล่นเป็น 2 ด่านนะครับผมแล้วแต่ความยากง่ายนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับ ตรงนี้จะเล่นเป็น 3 ด่านนะครับ ก็จะได้แค่ คูณ 20 นะครับ ก็คืออยู่สูงสุดที่ 60 นั่นเองนะครับ ก็คือเลือกเล่นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้หมด 3 รายการด้วยกันนะครับ Easy Hard แล้วก็ Crazy นะครับ อย่างยากสุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านขวามือครับ เมนูที่ด้านขวามือครับ จะเป็น อันนี้จะเป็นเส้นทางนะครับของ ในการเล่นนะครับก็อันนี้จะเป็นสัปดาห์แรกครับ ก็คือ สัปดาห์แรกก็จะมีใช้โทเค็นนะครับคูณด้วย30นะครับในการแลกการสุ่มนะครับก็คือ limit ที่10ครั้งนะครับแล้วก็จะหมดอายุใน56วันนั่นเองนะครับ แล้วก็ของรางวัลก็คือทางด้านขวามือนะครับก็จะมี10รายการด้วยกันนะครับตอนนี้ก็เปิด ครบ10ครั้งก็จะได้ทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นของรางวัลนะครับก็คือจะมีผู้เล่น ของ TOTY นะครับก็คือ OVR 126ถึง134นะครับตัวนี้จะเป็นการสุ่มนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนสัปดาห์ที่2ครับ2ยังไม่เปิดนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่3ก็ยังไม่เปิด สัปดาห์ที่4ก็ยังไม่เปิดนะครับสัปดาห์ที่5ก็ยังไม่เปิดนะครับ แล้วก็มาดูด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือตรงนี้ตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะ เป็นการเปิดในสัปดาห์แรกเล่นครบนะครับสัปดาห์แรก ตัวนี้ก็จะปลดล็อกให้นะครับเราก็สามารถรับได้ฟรีนะครับ ก็จะเป็นการสุ่มตัวผู้เล่นนะครับ126ถึง134นะครับในการสุ่ม นะครับของสัปดาห์แรกครับ แล้วก็ ส่วนด้านขวามือนะครับเมนูด้านขวามือตัวนี้ก็จะเป็น ตามสัปดาห์ไปนะครับวีคที่2นะครับ3นะครับ4 5 6นะครับไล่ไปเลยนะครับ ถึงวีคที่สัปดาห์ที่13นะครับผมตรงนี้ก็จะเปิดไล่ไปนะครับปลดล็อกตามไปเรื่อยๆครับตั้งแต่สัปดาห์ที่4นะครับตรงนี้ก็จะเป็นรับผู้เล่น OVR 130 ขึ้นไปนะครับก็จะมีด้วยกันนะครับ ถึงสัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์ที่13นั่นเองครับจะเป็นผู้เล่น OVR 130 นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของTOTY นะครับของเซิร์ฟญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผม ยังไงก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับสนุกกับเกมนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ